มาสร้างรายได้ด้วยงบ สี่ร้อยยี่สิบ บาทกับพุดดิ้งชานมไข่มุกกันค่ะ ทำง่ายมาก แถมใช้วัตถุดิบน้อยด้วย มีคำนวณต้นทุนท้ายคลิปด้วยนะคะ มาเริ่มเลย ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ สองร้อยมิลลิลิตร ตามด้วยนมสดจืด สองร้อยมิลลิลิตร ตามด้วยผงวุ้นอีกครึ่งช้อนชา เราจะใช้ของยี่ห้อนี้นะคะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันแล้วก็พักทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ ครบเวลาแล้วก็เอามาตั้งเตากันเลย จะใช้ไฟกลางในการเคี่ยวนะคะ พอส่วนผสมเริ่มร้อนแล้วเนี่ยก็ใส่ผงชานมไต้หวันลงไปเลยค่ะ สิบห้ากรัม เราจะใช้ของติ่งฟงตัวนี้เลยนะคะ จากนั้นก็ใส่นมข้นหวานอีก สามสิบมิลลิลิตร คนๆให้เข้ากัน คนจนกว่าส่วนผสมจะเริ่มเดือดเลยนะคะ พอเดือดได้ที่แล้วก็ปิดเตาค่ะ เอาน้องออกมาแบ่งใส่ถ้วย เราจะแบ่งใส่ถ้วยละ แปดสิบ กรัมก่อนนะคะ ถ้ามีเหลือนิดๆหน่อยๆก็ค่อยแบ่งใส่ให้หมดเลยค่ะ จริงๆทุกคนสามารถปรับเปลี่ยนตัวถ้วยให้มีขนาดเล็กลงกว่านี้ก็ได้นะ เอาที่สะดวกเลยนะคะ รอให้น้องเย็นตัวลงแป๊บนึงแล้วก็เอาเข้าแช่ตู้เย็นเลยค่ะ เราแช่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงน้องก็เซ็ตตัวดีแล้ว จากนั้นก็ใส่มุกบุกของติ่งฟงลงไปเลยค่ะ สามสิบ กรัมต่อหนึ่งถ้วยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว พุดดิ้งชานมไข่มุก ทุกคนสามารถปรับลดความหวานได้ตามใจชอบเลยนะ เราลงทุนซื้อวัตถุดิบไปทั้งหมด สี่ร้อยสิบเจ็ด บาท ต้นทุนจะตกถ้วยละเจ็ดบาทหกสิบ สตางค์ รวมต้นทุนแฝงแล้วก็จะตกถ้วยละ สิบ บาทค่ะ สามารถตั้งราคาขายถ้วยละ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทได้เลย feel ขายเอาสังคมสุดๆ งบ สี่ร้อยสิบเจ็ด บาทนี้ทำออกมาได้ ยี่สิบห้า ถ้วยเลยค่ะ สามารถซื้อวัตถุดิบมาเพิ่มเพื่อทำขายให้มากขึ้นได้เลยนะคะ ใครทำขายอยู่ขายกี่บาทกันบ้างมาแชร์กันได้นะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย